โอ้โหตรงนี้โคตรเยอะ ขออีกนัด ขออีกนัด ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Battlefield 5 กันอีกเช่นเคยสำหรับปืนที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือปืนนี้เลย Type 99 Arisaka เป็นปืนสไนเปอร์ bolt action ที่แบบผมคิดว่ามันดีมากเลยนะเข้าหัว1นัดตายเข้าตัว2นัดตายนะครับผมของแต่งปืนที่เราจะมาแต่งกันวันนี้อันแรกผมขอเป็น Quick Reload แล้วกันเราจะได้ reload ได้ไวขึ้นนะเวลาเจอเหตุการณ์คับขันนี่จะได้แบบพอจะมีโอกาสรอดออกมาได้บ้าง ใครบ่นเลยวะเนี่ย <laughs> ช่างมันอันที่2เป็น Custom Stock อย่างที่รู้กันเพิ่มความแม่นยำขณะที่เรา aim อยู่และเคลื่อนที่ไปด้วยอันที่3เป็น Lighten Stock เช่นเคยเพิ่มความเร็ว 60% ระหว่างที่เรากำลัง aim down sight อยู่ส่วนอันที่4เป็น Variable Zeroing จะทำให้ปืนเนี่ยสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะยิงในระยะไหนแล้วปืนมันจะทดระยะให้เราเองของแต่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันในสมรภูมิกัน เข้าสู่สมรภูมิกันแล้วนะครับผม มาโอ้มาถึงมีเสียงระเบิดต้อนรับ เฮ้ยมีคน เฮ้ยคนหนึ่ง แบง แบงไม่โดนโอ้ติด หนีก่อน ตรงไหนอะ โห scope นี้ผมไม่ถนัดเลยวะผมเอา scope มาผิดออกมาข้างนอกก่อนนะครับ มีไหมฝั่งนี้ โอ๊ยขอตกครับผม ยิงไปก่อน นี่ไงหนึ่ง ไม่โดนครับซ้ายมี ตรงไหนละ นี่ไง แบงไม่โดนครับ แบงโดนครับผมแต่ไม่ตายโอ้ my god ไม่ตายครับผมเอามีเพื่อนมาชุบสุดยอดเลยเพื่อนขอบคุณครับ เกิดมาก็โดนยิง ยังไม่ทันวิ่งเลย Sturm Tiger นะครับผมยิงจากตรงนู้นอ่ะ โหเซ็งเลยกำลังจะวิ่งหนีพอดี เกิดใหม่ครับก็ดีครับแต่ผมจะเปลี่ยน scope พอดีเลย scope นี้ไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวเอาเป็นคูณ6แล้วกัน ไปต่อ มาแล้ว วิ่งออกซ้ายมาก่อนครับ มีไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูปืนกันนิดนึง นี่ Type 99 Arisaka นั่นเอง ดูแค่นี้แหละดูไปงั้น นี่ครับในบ้าน1นัดโดนครับผม อุ้ยยิงมั่วๆ อยู่ไหนละ ไม่เจอแล้วครับผม reload ไป นี่ไง1นัดโดน ตัก ยังไม่ตักง้อเพื่อนฆ่าแล้วครับผมนี่ไง นี่ไง เจ็บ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  ยังไม่โดนครับผม ตอนนี้โดน spot นะ อุ้ยไม่ทันวิ่งเร็วเหลือเกินอุ้ยโอ้โอ้โอ้ คนนี้คนโอ้ นี่ไงโดนไปนัดหนึ่งครับ ทำไมไม่ตายวะ หมอกหนามากมองอะไรไม่เห็น โดนหนึ่งนัดครับ67 damage อ้อมมาทางขวาแล้ว แบง หายไปไหนแล้ว หลังนี้ครับเอาไปเข้าหัวครับ reload ก่อน วางเบคอนไว้หนึ่งอันกันตายครับผมสองแป๊บครับ มีอีกไหม นี่ครับแบงไม่โดนครับ เราไม่มีเลือดแล้วตอนนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโดน Stump Tiger ยิง ตายไป3คนตรงนั้น เฮ้ยเพื่อนชุบเหรอสุดยอดแบรดพิต ดีมากเพื่อนหนีก่อนมีเพื่อนช่วยไว้นะถอยมาก่อน reload อ้อมมาฝั่งนี้บ้างครับ กระสุนมา ศัตรูอยู่ข้างหน้าเต็มเลยครับ มีไหม นี่ไงขวา ใกล้เกินโอ้โหใช้ shotgun ยิงหน้าผมเลยแม่งนิ้งกะโหลกผมแบบหัวยุบหัวยุบ มีหมออยู่ใกล้ๆครับไม่รู้ชุบได้หรือเปล่านะ โอ้โห โอ้โหยากแล้วอย่างงี้ แม่งจ่อประตูไม่น่าได้แล้วครับ เฮีย ไม่ทันครับผมไม่เป็นไรเกินใหม่ได้ ฮะแน่ ยังไม่โดนครับผม เอ้ย เอาให้โดนดิ เอ้ย โอ้ไม่โดน ถอยมาก่อนครับ อ้อมมา นี่ครับ ไม่โดนครับ โดนนั้นหนึ่งครับ แอบไปแล้วครับ แอบไปแล้ว ฝั่งนี้มีไหม เหมือนมีอยู่นะแต่เขาไม่ออกโอ้โหสตัมไทเกอร์มาครับ หนีก่อน ปุ๊บ เห็นไหม นี่ครับ แตกมีตัว ตายครับผม reload ก่อน กระสุนมา reload ไป ข้างหน้ามีคนนะครับ แบงโดนครับผมหนึ่งนัด มีไหม ยิงเผื่อ ตอนในเกมนี้ต้องยิงหัวนะถึงจะดีอ่ะถึงจะตายแต่ผมไม่แม่นนะเด็กโอ้โหโดนยิง เกือบตายแอบก่อนเขาจะเล็งอยู่ อ้อมมาข้างหลังครับ นี่ครับเจอแล้ว แบง แบงโดนหนึ่งนัดครับ เขาแอบไปแล้วไปไหนแล้วเอ่ย น่าจะไปแล้วครับแอบไปแล้ว ตรงนี้มีไหม โคตรเสียวเลยอะกลัวโดนสไนยิงมาก ฝั่งนู้นไม่รู้มีหรือเปล่านะครับน่าจะมีแหละ ยังไม่เห็นนะอุ้ยอุ้ยโดนยิงใกล้ครับผม quick scope ไปหนึ่งนัด quick scope ไป quick scope เขานอนอยู่ตรงนี้เหรอ โดนยิงตาตุ่มตาย What the fuck สกอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตอนนี้เกิดใหม่ครับผม หมา ใน site มีคนอยู่นิดหน่อยนะศัตรู อุ้ยตกใจศพ โอ้โหโอ้ my god หนีก่อนครับผมหิวมา เพื่อนเต็มเลยตรงนี้ โอ้ย my god หนียาวเลยครับอย่างนี้ โดนระเบิดเฮ้ยศัตรูไม่โดน ปืนพกก็ได้ครับผม เอารีวอลเวอร์ยิงนะเมื่อกี้ นัดแรกเรายิงไม่โดน ออกมาข้างหลังครับ บนเขามีไหม ยังไม่เห็นนะ ทางนู้นล่ะ นี่ครับนอนเนียนเลย นั่นไม่ใช่คนที่ยิงตะตุ่มเราปะวะ <laughs> ไม่รู้ โอ้ ไม่ทันครับผมเขาเร็วกว่าเรา สวยเพื่อน ระเบิดไปนะครับ ไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเลย เกิดใหม่ครับผม มาทางขวานี้ ที่ทางขวาอุ๊ยอะไรเนี่ย ทางไปครับ วิ่งออกมาทางนี้ครับผม มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ยข้างบนนี่ไง แตกฝั่งนู้นมีไหมอุ้ยเชี่ยโคตรเยอะเลยเฮ้ย ไม่มีใกล้ตัวหนึ่ง แบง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 โอ้ผมยิงไม่โดนหนีก่อน อุ้ย RPG ครับผม reload มา ลงไปทางขวา ชุบเพื่อนได้ไหม ชุบได้ไหมเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย <laughs> หาเพื่อนไม่เจออุ้ยโดนยิงว่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ ชุบก่อนชุบก่อน อยู่ไหนเนี่ย โดนยิงจากไหนไม่รู้ครับ นี่ไง โอ้โหรถถัง โอ้ my god หลบดิมัน หนีก่อนครับเมื่อกี้ชุบไม่ได้นะ ถ้าชุบนี่ตายแน่ถ้าฝืนชุบ นี่ครับ ตายครับผมตัวหนึ่ง มีคนนะ อยู่ไหนละโอ้โห ควักบาซูก้ายิงเลยเหรอ โหดเกิน มาทางนี้บ้างครับยังไม่เคยขึ้นมาเลย เขาน่าอยู่ทางขวากันเยอะนะ ทางนี้ไม่น่าจะมีนะ เขายิงสวนมาเลยว่ะ วิ่งออกมาทางนี้บ้างครับ มีไหมเอ่ย นี่ไงโอ้โห โคตรเยอะ หน้าประตูใกล้ๆก็มีอีกตัวหนึ่ง เปิดเลยครับตรงนี้เพื่อนชุบไปเพื่อนเขาตายนะ เกิดใหม่ครับผมเกิดมาเจอเลยครับแบงหนึ่งนัดไม่โดน แบงโอ้ยไม่ยังไม่โดน โดนซะดีอีกตัวนึงครับ โอ้โหเยอะเกินยิงไม่ทันครับผมยิงไม่โดนด้วย โอ้โหตรงนี้โคตรเยอะ ขออีกนัด ขออีกนัด มีไหม โคตรเยอะเลย ขออีกนัด โอ้ my god โคตรเยอะเลยตรงนี้ครับ reload แป๊บ ใกล้ๆมี โอ้โหเขาก็เข้าไปก่อนข้างหลังมีไหม นี่ไงโผล่หัวออกมา มีไหม reload ก่อน นี่ครับเจอแล้วกำลังปีนกำลังปีน ขออีกนัดนึงโอ้ยน่าจะตายแล้วครับ มีอีกไหม ซ้ายครับ โดนหนึ่งนัด แบง โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่โดน reload เร็ว reload เร็ว reload เร็ว โอ้ไปแล้ว ไม่คนแล้วครับ โดนนัดหนึ่งครับ ไม่โดนนัดสอง คิวแล้วครับเพื่อน assist แล้ว อุ้ยหน้าเรามีแบงแบงแบงได้ครับปืนพกเรา เพิ่งพาได้อยู่ มีอีกไหม นี่ไง ไม่โดนครับผม โดนนัดหนึ่งสวยเพื่อน ไม่โดนครับ โดนนัดหนึ่งเพื่อนคิวหน่อย assist แล้วครับ ข้างหน้าเรามีคนเพื่อนเราโดนยิงขวานี่เลย อยู่ไหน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  อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไง ไม่โดนครับ ขออีกนัด ขออีกนัดได้แล้วครับโอ้กูแตก เจอคน trade นะครับผม เองโคตรมัน มีคน เข้าหัวไปหนึ่งนัดครับ อีกคนนึงโดนครับผมแต่ไม่ตาย ถอยก่อน เฮ้ยข้างหลังมีศัตรู ถือเป็นพกไว้ครับ ทางขวาป่าวะ นี่ไง อู้ไม่โดนครับ ทางขวา ทางขวาปะข้างบน ปาระเบิดไป โอ้โหมีคนมานอนตรงเนียนตรงนี้ เรียบร้อยครับจบไปนะครับฝ่ายเราเป็นฝ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์0-162นั่นเอง โคตรมันเลยนะสไนถ้ายิงโดนหัวดีๆนี่แบบนัดเดียวตายเลยนะ ถ้ายิงโดนตัวก็2นัด สกอร์เราจบไปที่ 26-17 นั่นเองโอเคครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆมาอีกแน่นอนสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นปืนอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ผมได้เลยนะครับผมจะมาอัดเล่นให้ดูแน่นอนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีจ้า